รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ขอสวัสดีพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน นะครับ อยู่กับผมช่องสระไพศาล Channel มาทักทายกันอีกแล้วครับในวันนี้ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศ สระน้ำ และก็ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาติดตาม ช่องของผมนะครับ นะครับคือนาปรัง นาปรังทำ อยู่ประมาณ สองไร่ได้ครับสองไร่ได้ สองไร่ได้ครับ สระน้ำช่วงนี้ก็ ไม่ให้ดูน้ำที่ เอาน้ำยามาเติมนะครับ ครับ ก็จะออกโทนแบบประมาณนี้นะครับ ออกโทนประมาณนี้ มันก็เริ่มออกสีฟ้าแล้วครับ ออกสีฟ้า นะครับคือนา โทนสีฟ้า น้ำที่กำลังดูดใส่สระนี่ก็เป็นพลังงาน จากแสงอาทิตย์นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พลังงานจากแสงอาทิตย์
มันยอดมาก
น้ำที่เขย่าเมื่อกี้ครับ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู สระน้ำ หรือว่าบ่อน้ำ ดื่มน้ำใช้ นะครับ พามาดูบ่อน้ำครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ น้ำมันท่วมขัง ดูสิครับ น้ำก็ยังคงใส ครับ ดูข้างในครับข้างใน มันก็จะมืดๆนิดหน่อยครับเพราะว่าเราใช้หลังคา บัง นะครับ นะครับ ครับ น้ำเริ่มออกใสๆนะครับ ดูครับ
Wow.
ออกใสๆหลังคา นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมและก็ติดตามนะครับ ครับเครื่องสูบ จะพาชมทุกบรรยากาศนะครับ เครื่องสูบน้ำนี่ก็ใช้มาประมาณสัก ปีหนึ่งได้
Okay.
ปีหนึ่งได้นะครับ นะครับบรรยากาศนาปรังนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็จะมีเสียง นก เสียงกา เสียงนก ตาม นะครับ ตามท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศครับ นาปรังครับ อันนี้ของพ่อครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ
มันยอดมาก
ท้องฟ้าที่สดใส <laughs> ไม่สดใสเท่าไหร่หรอก อากาศยังดู เย็นๆอยู่เลย อันนี้เพิ่งจะเริ่มทำได้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยไม่รู้ ยังไม่ถึงเดือน กำลังเริ่มต้น น่าจะได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว น่าจะประมาณนี้ครับ ครับ เอ่อ แล้วก็ พามาชมสวน ที่ปลูก ปลูกกระชายหรือเปล่าเนี่ยครับ นะครับไม่รู้ว่าต้นหอมหรือว่ากระชายไม่รู้ครับ พี่สาวผมเอามาปลูก เพราะว่าที่บ้านนะ ข้างบ้านก็ ปลูกเยอะแล้วครับจนไม่มีที่จะปลูกเลยครับ อันนี้ก็ เขาเรียกว่า ภาษา ภาษาเขมรนะครับเขาเรียกว่าตะราว ภาษา ไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรครับมันเผือก หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ก็จะพาให้ชม ไปพลางๆ แบบนี้ นี่นะครับ ต้นกล้วย กับต้นมะละกอเป็นยังไงบ้าง นะครับ เรื่องกับต้นมะละกอ มะละกอไม่มีใครมาเก็บไปตำเลยครับ ครับ มีแต่เจ้าตูบเจ้าขาวเจ้าอ้วนเจ้าเตี้ย ขาวขาว เป็นไร หืม มันเป็นไร หืม มันเป็นอะไร หืม ทำไมเป็นไร ครับเขาขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาทักทาย เจ้าหน้าที่เฝ้า เวรยามครับเจ้าหน้าที่ของเราครับเฝ้าเวรยามตลอดทั้งคืนทั้งวัน ตลอดไปเรื่อยๆนะครับนะครับคือเจ้าหน้าที่ของเรา มีอยู่สาม มีอยู่สามนายครับ ด่านแรกก็คือเจ้าตูบครับเจ้าเตี้ย เจ้าด่าง ด่านที่สองก็คือเจ้าขาวครับเจ้าขาว ด่านสุดท้ายครับก็คือเจ้านี่เรื่องมากเหลือเกินครับ ครับก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้รับชมคลิปต่อไปได้นะครับใน อี พี ต่อไปขอบคุณที่เข้ามา Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยครับสวัสดีครับ
Bounce.